หลังจากที่มีภาพปรากฏออกมานะครับว่ามีสถานที่ที่เขาไปทำพิธีรับน้องเข้ากลุ่ม ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยพบว่าเซฟเฮาส์แห่งนี้ครับเป็นที่ฝึกยุทธวิธี แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์การก่อเหตุต่างๆ
โอ้โฮ
การยิงการประกบการล่าการฆ่าต่างๆเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยครับว่าชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยเขาเคยได้รู้ได้เห็นได้ยินอะไรบ้างไหม
เออ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านเช่าแห่งนี้ครับอยู่แถววงสว่างเป็นกลุ่มที่เด็กช่างเนี่ยเขาเช่าบ้าน เราเรียกกันว่าเซฟเฮาส์มารวมกลุ่มทำกิจกรรมกันครับ ตามรายงานบอกว่าเข้ามารับการฝึกฝนถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่ เราไปถามคนแถวนั้นเขาให้สัมภาษณ์สั้นๆอันนี้คือบ้านหลังติดกันเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ากลุ่มเด็กช่างมาก่อนเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มาคือไม่เห็นหน้ารู้นะว่ามีกลุ่มคนมาอยู่ แต่ไม่เห็นว่าเฮ้ยคนนี้อยู่หรือคนนี้อยู่เพราะขี่มอเตอร์ไซค์มาตลอดและสวมหมวกกันน็อก เห็นแค่ว่าเป็นผู้ชายผมยาวตัวผอมๆทรงเด็กช่างทั่วไปฮะ
อืม
ทรงนั้น แต่ไม่รู้ว่าในบ้านเขาทำอะไรกัน รู้แต่ว่า กลางวันเนี่ยปกติ แต่กลางคืนเนี่ยโดยเฉพาะเที่ยงคืนตีหนึ่ง จะได้ยินเสียงคล้ายๆกับบทสวด
หือ
คือมามาเป็นหมู่คณะ
บทสวดด้วยเหรอ?
เฮ้อฮะเฮ้อฮะอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
แต่จับใจความไม่ได้
อืม ครับ
อันนี้ผมช่วยวิเคราะห์
อืม
อาจจะเป็นร้องเพลงสถาบันหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อแบบว่าประสานเสียงกัน
หรือว่าเป็นเป็น อ่าหรือว่าเป็นบทบทปฏิญาณอะไรสักอย่างหรือไม่
อา
นะแต่เขาบอกเขาได้ยินเหมือนบทสวด ทีมข่าวยังได้ข้อมูลจากชาวบ้านอีกคนหนึ่งฮะเขายืนยันว่าเฮ้ยเขาได้ยินเหมือนกันตอนกลางคืน ได้ยินเสียงลักษณะเหมือนสวดทำพิธีกรรม
เออ
แต่เขาบอกว่าเขาอะลองตั้งใจฟังดีๆช่วงแรกๆมันเป็นลักษณะรุ่นพี่สั่งสอนรุ่นพี่ด่าอบรม
อืม
จากนั้นมันจะมีเสียงตอบรับจากคนหลายคนว่าครับพี่
อืม เหมือนขานรับตลอด
เหมือนขานรับ
อา ครับพี่ ครับพี่
พวกเองต้องรักกันนะครับพี่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ อ๋อ เออ
แล้วถึงจะมีการท่องคำอะไรบางอย่าง ที่คิดว่าไม่น่าจะใช่เสียงบทสวดหรอกแต่อาจจะเป็นคำขวัญสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ที่รุ่นพี่อยากจะให้รุ่นน้องท่องเพื่อปลุกใจ ลักษณะน่าจะคล้ายกับภาพที่ปรากฏตามสื่อเมื่อสักครู่ ที่จะมีรุ่นพี่นั่งบนเก้าอี้
อืม
รุ่นน้องนั่งที่พื้นกันเป็นสิบ เชื่อว่าน่าจะเป็นการสั่งสอนแล้วก็ท่องคำปลุกใจครับ
ที่ชาวบ้านเขาได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่บทสวด มันน่าจะเป็นบทคำขวัญของของสถาบันหรือว่า คำคำขวัญอะไรที่ทำให้เด็กรุ่นน้องเขาอะมีความฮึกเหิม มากกว่า
เพราะว่ามันมันยังไงพี่พอหลังจากสวดเสร็จมันมีการแบบพูดสนทนากันอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่มีครับ
ลักษณะยังไง
แล้วรุ่นพี่เขาพูดเนี่ยแต่เราได้ยินไม่ค่อยได้ชัดแต่ได้ยินรุ่นพี่เขาพูดแล้วรุ่นน้องเขาก็ตอบรับครับครับพี่ครับพี่
อ๋อ มีสวดมีเหมือนแบบว่าท่องอะไรไปด้วยแล้วก็มีแบบตอบรับด้วย
ใช่ก็แบบในรูปเลยแหละรุ่นพี่คงนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ สอนรุ่นน้องทำนู่นทำนี่แล้วรุ่นน้องก็ ตอบรับครับพี่ครับพี่แล้วหลังจากนั้นเสร็จเขาก็เขาก็ เขาก็ เขาก็ไอ้นี่เขาก็ไอ้บทสวดอะคือเป็นคำขวัญของเพลงปลุกใจอะไรของเขาประมาณนี้มากกว่า
มีมีแบบว่าสั่งก่อนแล้วก็ตอบรับก่อนแล้วก็ค่อยสวด
ใช่ ใช่
สำหรับบ้านเซฟเฮาส์แห่งนี้นะครับพบว่าเป็นบ้านพักสองชั้นชั้นล่างวันนี้เนี่ยปิดเงียบ นะรั้วล็อกแม่กุญแจด้านหน้าเอาไว้ด้วย แถมมีกระดาษแปะประตูเอาไว้ครับนี่ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ทีมข่าวสังเกตเห็นครับว่าช่องว่างด้านหน้าบ้าน มีผ้าใบมาขึงเอาไว้ เพื่อปิดพรางสายตานี่ ปกติเขากางตอนแบบแดดลง
อา อา กันแดด
หรือฝนลงนี่กางปิดเอาไว้เลย
อืม
หน้าประตูบ้านชั้นล่างมีรองเท้าวางเอาไว้นี่ครับไม่ต่ำกว่าห้าคู่ มีหมวกกันน็อกวางเอาไว้หลายใบ ส่วนชั้นสองของบ้านเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เกือบทุกบาน ซึ่งภายในบ้านเช่าครับพบว่าชั้นล่างเป็นห้องลับ เป็นห้องลับที่เอาไว้ฝึกรุ่นน้อง ผนังก็จะแขวนเสื้อช็อปและสัญลักษณ์สถาบัน ประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกมีการติดถุงดำพรางสายตา เพื่อที่ว่าคนนอกจะได้ไม่เห็นว่าด้านในเขาทำอะไรกัน
อืม ติดถุงดำเลยนะ
เหมือนเอาแทนแทนผ้าม่านนะฮะ
เอาขึงไว้เลยนะ อา
ถุงดำขึงส่วนชั้นสองจะมีการติดรูปถ่ายของเพื่อนๆที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อปลุกใจรุ่นน้อง ให้ฮึกเหิม
อืม ให้แก้แค้น
จะได้แก้แค้นให้รุ่นพี่เราให้เพื่อนเรา
อืม
และจะให้เป็นที่พักนอนของกลุ่มที่มาร่วมทำกิจกรรมด้วย มีรูปแขวนไว้อย่างนี้เลย
อืม
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากชาวบ้านอีกคนหนึ่งครับว่าเห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้มาเช่าได้สัก สองสาม เดือนแล้ว เห็นวัยรุ่นเข้าออก สิบถึงยี่สิบ คนลักษณะก็เหมือนผู้เช่าทั่วไป คือตอนเช้านะหมายถึงตอนกลางวันนะเหมือนผู้เช่าทั่วไปเช้าเนี่ยออกมาซื้อของที่ตลาดหน้าปากซอย กลางวันเงียบเลย ไม่เคยเปิดประตูรั้วใหญ่ ที่บอกว่าเงียบคาดว่าน่าจะนอน
อืม
หากจะเข้าออกบ้านก็จะเปิดแค่ประตูเล็ก บางครั้งก็ออกมาพ่นสีมอเตอร์ไซค์พ่นอะไหล่ภายในบริเวณบ้าน ช่วงเย็นก็จะมาซื้อของกินตามตลาดตามปกติ เพื่อที่เช่าบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านแห่งนี้ฮะหลังนี้เล่าให้ฟังว่าประมาณสักสี่ทุ่มถึงตีห้า ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเวลาทำการ
อา มีเสียงดังตลอด
ใช่บางทีก็ล้อมวงกินเหล้า เล่นพนันกัน นะฮะสังเกตว่าบางวันกลางดึกสี่ทุ่ม ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนั่งแท็กซี่มาสมทบขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้างมาเป็นสิบเพื่อรวมตัวกันทำกิจกรรมบางอย่างครับ
ที่เขาเห็นเขาเห็นแบบว่าพากันขี่รถเก๋งรถแท็กซี่มาทยอยเดินเข้าทีละสี่คนห้าคนประมาณช่วงสามสี่ทุ่ม
หมายถึงว่าวันไหนที่มีงานพิธี
น่าจะใช่ครับ
อ๋อจะจัดพิธีกันสี่ทุ่ม
ใช่
คือทยอยมามารถแท็กซี่บ้างรถส่วนตัวบ้างแล้วก็เดินเข้าบ้านหลังนี้
อืม ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไร
ใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่ามีในเรื่องของการพ่นสีอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็นไหม
อันนี้ถามว่าเคยเห็นไหมก็เคยเดินผ่านเห็นแกเขาเอาเป็นเหมือนแบบอะไหล่รถมาเกาะไว้ที่กำแพงหน้าประตู
แบบที่พ่นสี
พ่นสีเสร็จ
ทีมข่าวยังได้ข้อมูลจากชาวบ้านอีกนะครับว่าเดือนแรกที่เด็กช่างกลุ่มนี้มาเช่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
แต่พอเดือนที่สองเท่านั้นแหละฮะมันเริ่มมีการนัดหมายกลุ่มเพื่อนมามากขึ้นจอดรถขวางทางเข้าออกซอยตลอดพอไปเตือนก็มาเลื่อนรถให้ แต่เขาบอกว่ามันเดือดร้อนก็จริงนะแต่พอไปเตือนเขาเนี่ยเขาจะออกมาขอโทษอย่างสุภาพเลยฮะ
อ๋อ เหรอ
ถ้าทำอะไรให้ชุมชนเดือดร้อนก็ขอโทษด้วยนะครับพูดอย่างนี้เล้ย
โอ ย อ่อนน้อมมาก
สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนมาก
อืม
แต่ปรากฏพอเห็นข่าวว่าอ้าวไอคนที่เป็นคนคุยกับเขาที่บอกขอโทษนะครับที่ทำให้ชุมชนเดือดร้อน
ครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าพอเห็นภาพข่าวเฮ้ย ถูกดำเนินคดีมาก่อนเพราะขี่รถพามือยิงไปกราดยิงเด็กอุเทน ที่สุทธิสารบาดเจ็บและเสียชีวิตคางาน
อ๋อ งานแต่งอะนะ
ใช่เมื่อปีก่อนเขาก็ตกใจไงว่าอ้าวไอ้ที่คุยสุภาพกับเราเนี่ย
อืม อ๋อ <chuckles>
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พาคนไปกราดยิง
ครับ
ไปฟังดูครับ
ผมว่าจะมีน้องอยู่คนเนี่ยเป็นคนขับรถ ที่คุยคุยกับเขาแต่เขาก็คุยดีนะครับเขาก็เขาก็พูดจาดีพูดจารู้เรื่อง นอบน้อมครับครับครับ พอครั้งที่สองผมไปคุยกับเขาอีก เขาบอกว่าพี่ผมทำอะไรให้ชุมชนเดือดร้อนผมขอโทษนะ ผมบอกไม่เป็นไรน้องจอดรถก็จอดให้มันริมริมหน่อย คนอื่นก็ได้เดินทางเข้าออกสะดวก แต่
ลักษณะนี้นอบน้อม
ครับนอบน้อมครับครับนอบน้อม
แต่ว่าเราเห็นตามข่าวเราแบบอุ้ยคนนี้มันคนที่เราเคยคุยด้วยนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ของเคสไหน
เป็นเป็นเคสน่าจะเคส เคส เคสที่แถวสุทธิสารงานแต่งไงเขาน่าจะเป็นคนขับรถ
ค่ะ
ขับรถให้มือปืน มือมือมือปืนคนยิงอะเนาะ
คืออยู่ในบ้านนี้ด้วย
อยู่ในน่าจะอยู่ในบ้านนี้ด้วยนะถ้ามองมองภาพไม่ผิดน่าจะใช่
ชาวบ้านบอกอีกว่าหลังจากตำรวจจับกลุ่มเด็กช่างแปดคนออกจากบ้านเช่าไปดำเนินคดี ก็พบว่ามันมีกลุ่มเพื่อนเด็กช่างเป็นหญิงหนึ่งและชายสองฮะ มาแต่ไม่ได้เปิดประตูเข้าไปนะปีนเข้าไปฮะ ปีนเข้าไปข้างในบ้านเช่า เขาอ้างว่าเขาเป็นเด็กของอีกสถาบันหนึ่ง ติดต่อเพื่อนไม่ได้ก็เลยมาตามหา ตอนนี้คนในชุมชนบอกว่าหวาดกลัวเลยครับที่ยังมีกลุ่มเพื่อนของเด็กช่างแวะเวียนมาในซอยฝากให้ตำรวจช่วยมาตรวจสอบช่วยมานะดูลาดตระเวนอะไรให้หน่อยกังวลว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาขึ้นฮะ
อืม อะ ที่เขาเรียกว่านี่คือเซฟเฮ้าส์ใช่ไหม
เซฟเฮาส์
อา
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย